แก้สมการเศษส่วนซ้ายขวาทำอย่างไรดูกันนะครับ นะฮะเวลาเราจะหาค่า x นี่ทำยังไงดี ดูว่ามันตัดก็ได้ไหมไม่ได้เนาะ <laughs> มีวิธีเดียวนะครับถ้าเป็นสมการเศษส่วนใช้วิธีการคูณไขว้ คูณไขว้เอา4มาคูณฝั่งซ้ายซะ คูณกับ 9x ลบ2แล้วก็11ตั้งเอา 6x ลบ4ขึ้นมาคูณ 6x ลบ4ขึ้นมาคูณแบบนี้เลยนะฮะ นะครับกระจายเข้าไปกระจายเข้าไป4 9 36x 4 2เป็นลบ8 11คูณ6ได้ 66x 11คูณกับ4ได้ลบ44ไปนะครับ ฝั่งซ้ายมี36น้อยกว่าย้ายข้ามมาลบดีกว่า 66x ลบกับ 36x ฝั่งขวาตัวนี้ลบ44ย้ายข้างมาบวกเป็น44ตั้งลบกับ8 44ลบกับ8เหลือ30อะไรน่าจะเป็น36นะ36นะฝั่งนี้ลบกันเหลือ30นะ 30x ดังนั้น x มีค่าเท่าไหร่ก็เอา36ตั้ง ย้าย30จากคูณย้ายไปหารซะ เอาอะไรตัดล่ะเอา6ตัดก็ได้นะ6อะไรครับ6 6 3 6 6 5 30ดูข้อที่2ครับคราวนี้โอ้ข้อนี้ เศษส่วนเหมือนกันนะซ้ายขวาเหมือนกันคูณไขว้ดีไหมคูณไขว้ดีไหมไม่ดีนะครับ <laughs> มันช้านะครับ ถ้าเกิดว่ามีส่วนใดส่วนหนึ่งมีส่วนตัดกันได้หรือมีเศษตัดกันได้ก็ตัดกันไปนะครับอันนี้เอา6คูณตลอดนะฮะ6คูณตลอดตัดเลยครับ เอา6คูณตลอดตัดเลยจบแล้วเหลือ 8x ลบ5นะครับเท่ากับอะไรครับ x บวก9นะครับอันนี้ง่ายกว่านะครับย้าย x มาลบได้ 8x ลบ x นะครับ ลบ x นะครับ9ตั้งย้าย5มาบวกก็กลายเป็น9บวก5เป็น14อันนี้เหลือ 7x x เดียวก็14หาร7คำตอบคือ2ไปโอเค